โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา อะไรดิไม่ พูดอย่างนี้มานานนะ ไม่ดีผมชื่อดิจิเตอร์คอมเพล็กซ์นะ ถ้ามีเสียงเข้ามาก็ลบ ไม่มีเสียงเข้ามาก็ขออภัยนะคือผมอยู่โรงพยาบาลนะ ผมไม่ได้ไปเที่ยวอะไรหรอกครับผม มานอนเล่นเน็ตเฉยๆบ้านผมจนนะไม่มีเน็ตนะ ผมดิจิเตอร์คอมเพล็กซ์นะวันนี้ผมจะมารีวิว map นะ map คร่าวๆสำหรับการเอาชีวิตรอด500ล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย นะครับ ซึ่งในแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมันแหลกครับ ไม่มีอะไรครับ แค่ คุณเกิดมาเนี่ย เดี๋ยวย้อนไปก่อนนะ นี่ คุณเกิดมาคุณจะ ไม่ได้ อยู่ตรงท่าเรือนะครับ นี่คุณจะมาอยู่ตรง น่าจะประมาณตรงนี้แหละครับ นะครับ ตอนที่ผมเคยเริ่มเล่นแบบมา ก็ ด้านหน้าก็ มีม้า กระจอกกระจอกตัวหนึ่งครับ ในนี้ก็มีแค่ท่าเรือนะครับ มา ดูในบ้านกัน ในบ้านมีอะไรบ้างเนี่ย ไปลงไป ลงไปแป๊บ ก็เข้ามานะครับ มีแค่นี้นะครับถ้า อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหยาทุกชนิดเลยโอ้โห เอฟเฟร มีนะ เอฟเฟรนะครับ นี่คืออุปกรณ์ ทั้งหมดที่ปรุงยาได้ นะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ปรุงยาได้นะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ปรุงยังไงเนี่ย ต้องไปหาขวดน้ำก่อนนะ ตายละนี่ไง มันอยู่ที่ห้องนี้นี่เอง ขวด เปล่า What the fuck หาขวดเปล่าไม่เห็น What the ขวดเปล่า ขวดเปล่าในอยู่ไหน นี่ก็เกิดไม่มากเลย ขวดเปล่านายอยู่ไหน เริ่มจะเบื่อกับนายแล้วนะ นี่ก็คือสระว่ายน้ำครับ โอเคครับ ก็ นี่หมากับแมว หมากับแมว โคตรน่ารักเลย เฮ้ย ว่ายน้ำสักหน่อย ว่ายน้ำ โอเค ใต้นี้มีอะไรเนี่ย และตรงนี้ก็จะเป็นประตูเนเธอร์นะครับ เข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยว นะ นี่ redstone แล้วก็ปลาง ต้องหาขวดน้ำเลย เอา ช่องว่างคืออะไรเนี่ย <coughs> โอ้ยแม้กระทั่งบล็อก bedrock ก็ยังมี มา ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยว เผื่อมันมีขวดน้ำในนี้อ่ะ ไม่มี บอกได้เลยว่ามันเลย เดี๋ยวพาไปสำรวจ Nether แป๊บหนึ่งนะครับ Nether ก็ไม่มีอะไรมากนะ จึ๊บ เฮ้ย ก็แค่นี้แหละ bedrock มาจากไหนเนี่ย มีแค่นี้นะครับ นอกนั้นก็ไปสำรวจตัวเองก็ได้นะครับ มีแค่นี้แหละ เจอทั้งหมดแล้วนี่ มีแค่นี้เลย มีแค่นี้เลย ก็ แบบนี้ก็เดี๋ยวยังไม่หมดดิ มีห้องนอน เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะ จึ๊บ โอเค มาแล้ว นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรเนาะ นอกนั้นก็ไปดูเองก็ได้นะ เดี๋ยว เอานี้เก็บอันนี้ นี่มันไม่เห็นขวดเปล่า เอาแอปเปิลทองมากินเล่นดีกว่า โอ้ย ปล้นตู้เย็น
เตรียมน้ำเกลือให้411นะพอดีไอ้หมวยเราไป entertain ของ401นะ
โอเค นี่ก็คือในส่วนของ ห้องของเรานะห้องส่วนตัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอยู่แล้ว คอมพิวเตอร์ก็ ใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะ นี่กรอบเพชรนะ นี่ของต่างๆ บ้านใต้ดิน เราก็นอนเลยนะ
แล้วโทรไปถามเราว่าไอ้ คอยดันใจแบบ เป็นใจคิดฮอดอะนะใจยังคุยอยู่ซื่อๆคิดฮอดเล่า ยายส่วนเนี่ยยายส่วนตายอยู่ไปใส่ ซื้อยังมาให้เขากินไหม แป๊บนึงยังให้มันกิน
ไม่ดิ ให้มันขึ้นทั้งหมดเลย มันจะเป็นหนึ่งทั้งหมด อีกหนึ่งอัน โอเค ชาร์ปหนึ่ง ชาร์ปหนึ่งก็ยังดีนะโอเค เก็บชาร์ปหนึ่งไว้ในนี้ มา สำหรับแมปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะ
เอาของเล่นเราบอกมันแม่แต่ขนมไปกิน ขนมที่เซ่แบบ
อยู่ด้านล่างนี้
นี่เอาโจ๊กออกมาเลยนี่
นี่อยู่ใต้นี้
มันเป็นขยะนี่นี่ แล้วไปกินกับพี่บ่า
อันนี้ก็คือส่วนของตู้เย็นนะครับผม จุ๊บ
อ๋อแม่บอกว่าเย็นเฝ้าเรียน มามามันจะกินแค่ปัดเตย
เดี๋ยวพี่แต่งสำรับรอนะ
มา โหย บ้านนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอกับ เกี่ยวกับ Minecraft นะครับ นี่ก็คือแมปหนึ่งนะครับที่ผมเอามานำเสนอเป็นคลิปแรก ตกน้ำทั้งนั้น ลาก่อยครับ